สวัสดีค่ะ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันพุธที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ อิสราเอลขยายการโจมตีกาซากดดันชาวปาเลสไตน์ลี้ภัยลงใต้ การปล่อยตัวประกันไทยในฮามาสสะท้อนชะตากรรมแรงงานข้ามชาติ เซเลนสกี้ยกเลิกแถลงต่อวุฒิสภาสหรัฐ มูดี้ส์ลดภาพรวมเครดิตจีนอ้างการขยายตัวต่ำและภาคอสังหาที่เสี่ยงสูง ทักษะการอ่าน-คณิตศาสตร์ของวัยรุ่นทั่วโลกลดลงต่ำสุดในรอบกว่า ยี่สิบ ปี ส่วนเสริมข่าววันนี้เปลี่ยนสนามรบบนโลกโซเชียลให้เป็นบทสนทนาเรื่องสงครามอิสราเอลฮามาสและเทคโนโลยีการแพทย์สวิสพลิกชีวิตผู้ป่วยพาร์กินสันให้ลุกขึ้นเดินได้ รอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะข่าวแรกวันนี้ยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสนะคะ คุณรัตพลตอนนี้การโจมตีของฝั่งอิสราเอลนี้ขยายออกไปในฉนวนกาซาพอสมควรเลยนะคะ
ครับกองทัพอิสราเอลก็ได้ขยายการโจมตีเข้าไปนะครับทางภาคใต้ของฉนวนกาซาในวันอังคารนะครับเพื่อที่จะกำจัดนักรบกลุ่มฮามาสท่ามกลางความกังวลขององค์กรระหว่างประเทศที่เกรงว่าผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ในบริเวณนั้นจะไม่มีที่หลบภัยเหลืออยู่ต่อไปนะครับรถถังและกำลังทหารอิสราเอลเคลื่อนพลเข้าไปใกล้เมืองยานคูนิสทางภาคใต้ของกาซาขณะที่การโจมตีทางอากาศของอิสราเอลก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องช่วงหลายวันที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลเตือนให้ประชาชนในหลายพื้นที่ของยานคูนิส คานยูนิสอพยพออกไปเพื่อความปลอดภัยรวมทั้งในย่านซาลาอัลดินซึ่งอยู่ติดกับทางตอนเหนือของกาซาโดยมีการวางแผนให้มีเส้นทางสำหรับพวกเขาเดินทางลงไปทางใต้มากขึ้นนะครับโทมัสไวท์ผู้อำนวยการสาขากาซาของสำนักงานผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์แห่งสหประชาชาติกล่าวว่าอิสราเอลได้สั่งการให้ประชาชนราว หกแสน คนเดินทางออกจากย่านชุมชนที่อาจเกิดการต่อสู้โดยผู้ลี้ภัยเหล่านั้นอาจถูกกดดันให้ต้องไปรวมกันที่เมืองราฟาทางใต้ติดพรมแดนอียิปต์ซึ่งเป็นที่แออัดไปด้วยผู้อพยพชุดแรกๆอยู่แล้วนะครับ สำนักงานความร่วมมือด้านกิจการมนุษยธรรมของสหประชาชาติระบุว่าขณะนี้ผู้ลี้ภัยชุดใหม่ที่เดินทางมาถึงต่างมีสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ไม่มีที่พักพิงขาดระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานขาดแคลนน้ำดื่มสะอาดไม่มีสุขอนามัยที่เหมาะสมและขาดสารอาหารที่เพียงพอสำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบกระเทือนทางร่างกายและจิตใจซึ่งล้วนเป็นปัจจัยของวิกฤตด้านสาธารณสุขและการระบาดใหญ่ โฆษกของกองทัพ อิสราเอลกล่าวนะครับ
בחלוף שישים ימים מפרוץ הלחימה,
ว่า กองทัพนั้นอาจจะพิจารณาการหยุดยิงชั่วคราวในเขตราฟา
כוחותינו מכתרים את מרחב ח'אן יונס בדרום הרצועה.
เพื่อให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากอียิปต์สามารถเข้าถึงกาซาได้
אנחנו ממשיכים במקביל להעמיק את ההישג
ด้านสมานธา พาวเวอร์สหัวหน้าด้านความร่วมมือของสหรัฐ
גם.
เดินทางเยือนเขตอัลอาริชในกาซาเมื่อวันอังคารพร้อมยืนยันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ X ว่าต้องมีมาตรการเพิ่มเติมเพื่อปกป้องชีวิตประชาชนและเร่งจะส่งความช่วยเหลือให้แก่ผู้คนในกาซาโดยเร็วนะครับ สหประชาชาติประเมินว่าปัจจุบันมีผู้อพยพย้ายถิ่นฐานในกาซาราว หนึ่งล้านแปดแสนคนในจำนวนนี้คาดว่า หนึ่งล้านคนอาศัยอยู่ตามที่พักพิงชั่วคราวทางใต้ของกาซา อิสราเอลนั้นเริ่มปฏิบัติการโจมตีกาซามาตั้งแต่เดือนตุลาคมเพื่อตอบโต้กลุ่มฮามาสในกาซาที่บุกสังหารประชาชนอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมทำให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสองร้อย คนและจับประชาชน สองร้อยสี่สิบ คนเป็นตัวประกันกระทรวงสาธารณสุขของฮามาสเปิดเผยนะครับว่าจนถึงขณะนี้มีประชาชนในกาซาถูกอิสราเอลสังหารแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ คนโดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเด็กและสตรีครับคุณอธิการ
ค่ะแม้ว่าตัวประกันชาวไทย ยี่สิบสาม ชีวิตที่ได้รับอิสรภาพจากกลุ่มฮามาสและได้กลับคืนสู่บ้านเกิดเมืองนอนหลังถูกจับมาเป็นตัวประกันร่วม ห้าสิบ วันในกาซานะคะแต่ด้วยความยากแค้นจากรายได้ต่ำที่ได้รับในประเทศไทยหลายคนได้เตรียมตัวที่จะกลับไปอิสราเอลอีกครั้งหากสถานการณ์ความขัดแย้งที่นั่นคลี่คลายลงค่ะ โดยนายวิเชียรเต็มทองแรงงานไทยจากอิสราเอลเปิดใจกับทีมข่าว วี โอ เอ ระหว่างการเข้าพิธีผูกข้อมือรับขวัญต้อนรับเหล่าแรงงานไทยจากอิสราเอลกลับบ้านหลังจากที่เขาเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม แรงงานชาวไทยที่ได้รับอิสรภาพในช่วงที่มีข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสค่ะ
เขาต้อนรับดีมากเลยครับกลับมาเขาก็อย่างเงี้ยมาทุกวันครับ ตั้งแต่วันแรกแล้วครับมา น้ำตาไหลครับที่แกมาแบบ ยังไงล่ะครับเขาก็ติดตามข่าวนะครับว่าผมหายแต่ผมไม่รู้อะไรกลับมานี่ก็มีแต่แฟนแหละครับบอกว่าเขาเป็นห่วงอย่างเงี้ยอย่างนี้ อยู่นู่นก็ รวมกันก็โอ้เกือบสองเดือนนะครับอยู่ ไม่เห็นแสงไม่เห็นอะไร ดีใจครับที่ได้กลับมา
นายวิเชียรเริ่มต้นทำงานในฟาร์มอะโวคาโดได้เพียง หก วันก่อนที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสจะบุกเข้าไปยังคิบบุตชาอัดและสังหารแรงงานชาวไทย เจ็ด ชีวิตที่นั่น ในขณะที่เขาต้องกลายเป็นตัวประกันที่กลุ่มฮามาสจับตัวไปร่วม เจ็ด สัปดาห์ในสงครามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเขาเลยนะคะ มีชาวไทย สามสิบเก้า รายเสียชีวิตในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาส และ สามสิบสอง ชีวิตถูกจับเป็นตัวประกัน โดยที่ตอนนี้ยังมีแรงงานไทยอีก เก้า คนถูกจับกุมโดยกลุ่มฮามาสในขณะนี้ค่ะนายวิเชียรยืนยันว่าจะไม่เปิดเผยถึงสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญระหว่างที่ตัวประกันอีก เก้า ชีวิตยังไม่ได้รับการปล่อยตัวจากกาซานอกจากนี้เขายังเป็นเหมือนแรงงานไทยส่วนใหญ่ที่ตั้งเป้าจะกลับไปยังอิสราเอลเพื่อทำงานหาเงินส่งให้ครอบครัวต่อไปเพราะภาระหนี้สินที่ยังมีอยู่ค่ะ
แต่มันดีขึ้นเขาก็ให้มาพักอยู่ประมาณหกเดือนครับ ถ้ายังไงถ้าฝั่งนู้นเขาเงียบ หรือว่าเขาไม่ได้รบกันผมก็ขอกลับครับ ครับเพราะว่าผมเพิ่งไปได้แค่หกวันครับ ผมยังไม่ได้อะไรสักอย่างนะเพราะว่าเป็นหนี้เป็นสินทางนี้เยอะไงครับพอไปกู้ไปอะไรมาเยอะครับ
นายวิเชียรมาจากภาคอีสานที่มีรายได้ในภาคการเกษตรราว สิบ ดอลลาร์หรือราว สามร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะคะ แต่ในอิสราเอลแรงงานไทยที่นั่นสามารถหาเงินได้ราว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์หรือเกือบ หกหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ การทำงานในต่างแดนอาจเปลี่ยนชีวิตของคนอีสานไปได้ เปิดทางให้แรงงานข้ามชาติที่มีการศึกษาไม่สูงนักได้นำเงินกลับมาปลูกบ้านหรือส่งลูกเรียนจบปริญญาได้ การจับกุมตัวประกันที่เป็นแรงงานชาวไทยได้ฉายภาพของความยากจนของผู้คนหลายล้านชีวิตในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ที่มีทางเลือกอันยากลำบากระหว่างการเลือกที่จะอยู่อย่างยากจนในบ้านเกิดหรือเสี่ยงชีวิตในการทำงานต่างแดน ระหว่างที่นางสาวปิยณัฐภูจัตตุรอคอยนายคมกฤชชมบัวญาติของเธอที่สนามบินสุวรรณภูมิเธอได้กล่าวว่าค่าจ้างที่ต่ำในประเทศไทยได้ทำให้การทำงานในต่างแดนเป็นชะตากรรมที่เลี่ยงไม่ได้สำหรับคนอีสานค่ะ
หนูคิดว่าก็คงแบบว่าอยากให้มันดีขึ้นนะคะทางบ้านดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านในเรื่องของเงิน
รู้สึกดีใจพี่ปลื้มเหมือนได้ชีวิตใหม่ครับ ใช่พ่อแม่พี่น้องต้อนรับหมดทั้งหมู่บ้าน
สำหรับนายคมกฤชนะคะแม้ว่าจะดีใจที่ได้กลับบ้านเกิดแต่ก็ยังเปิดประตูสำหรับโอกาสในการกลับไปทำงานในต่างประเทศค่ะโดยแรงงานไทยที่เข้าไปทำงานในอิสราเอลนั้นมีอยู่กว่า สามหมื่น คนนะคะก่อนที่จะเกิดสงครามอิสราเอลฮามาสเมื่อ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะคุณรัตพลคะ
ครับ
ยังเกี่ยวเนื่องกับสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งสิ่งนี้ทำให้เกิดการเผยแพร่ข้อมูลบนโซเชียลมีเดียที่กระตุ้นให้ประชาชนแบ่งขั้วความคิดในสังคมมากขึ้นแต่ท่ามกลางความแตกแยกนี้นะคะคนบางกลุ่มก็พยายามที่จะสร้างบทสนทนาเชิงสร้างสรรค์ในประเด็นร้อนแรงนี้ขึ้นมาซึ่งคุณรัตพลอ่อนสนิทมีรายงานของผู้สื่อข่าว วี โอ เอ แอนโทนี บาบรูโตมาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับอเมริกานี่ก็เป็นกรณีศึกษานะครับของการที่คน ใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นพื้นที่ในการรับข่าวสารแล้วก็ความคิดเห็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสงครามครั้งนี้ครับคุณผู้ชม แต่ในขณะเดียวกันนะสภาพสังคมแล้วก็รูปแบบการแชร์ข้อมูลในอเมริกาที่ไม่มีการปิดกั้นแล้วก็บางครั้งเนี่ยขาดบริบทก็ง่ายต่อการที่ผู้รับสารนั้นจะรู้สึกสับสนและเข้าใจผิดเกี่ยวกับสงครามครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นที่ท่องโลกโซเชียลอยู่เป็นประจำนะครับอย่างแบรนดอนลีชนะครับนักศึกษาจาก มหาวิทยาลัย American University ในกรุงวอชิงตันนะ
Everybody is just bombarded by
ครับ
uh, a lot of anti-Semitic.
และยังเป็นรองประธานเครือข่ายนักศึกษาของชาวยิวที่ American Jewish Committee ก็แสดงความเห็นในเรื่องนี้ด้วยครับ
Everybody is just bombarded by uh, a lot of anti-Semitic or uh, pro-Palestinian or pro-Israeli content online. It's like all I get on Instagram,
ครับเขากล่าวนะครับว่าทุก คนนั้นถูกถาโถม
uh, and
ด้วยคอนเทนต์
that can take a mental toll.
ออนไลน์มากมายที่ต่อต้านชาวยิวหรือว่าสนับสนุนปาเลสไตน์หรือสนับสนุนอิสราเอล
I would say also, like, it's a really scary situation to be in as a young student.
เหมือนกับว่า ทั้งหมดที่ เขาเห็นนั้น จาก Instagram ก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้นและมันส่งผลร้ายต่อสุขภาพจิตด้วยเขาอยากจะบอกนะครับว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากที่ถ้าคุณเป็นนักศึกษาที่อายุน้อยในเวลานี้นะครับตามสถาบันอุดมศึกษาในเขตกรุงวอชิงตันนะครับนักศึกษาพบว่าเพื่อนๆต่างแชร์ความเห็นกันไม่ว่าจะเป็นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคู่ความขัดแย้งในสงครามอิสราเอลและฮามาส ทาเฮอร์ เฮอร์ซาลาผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมและการรณรงค์รากหญ้าขององค์กร American Muslim for Palestine กล่าวที่งานชุมนุมที่ใจกลางกรุงวอชิงตันว่าคนจากชุมชนของเราออกมากันที่นี่อย่างที่คุณเห็นมีหลายพันคนเหล่านี้ออกมาแสดงความโกรธเกรี้ยว
Our community here, Palestinian American community, as you can see in the thousands, people have come out to express their outrage.
ครับตั้งแต่ที่กลุ่มติดอาวุธฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อย ราย โพสต์จำนวนมากบนโซเชียลมีเดียและรายงานของสื่อหลักพุ่งความสนใจไปที่การบุกยึดกาซาของอิสราเอลที่นำมาซึ่งการเสียชีวิตของคนจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน อ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขกาซาภายใต้การดำเนินงานของฮามาสนะครับ การให้ความสำคัญกับข่าวสารในลักษณะดังกล่าวอาจช่วยอธิบายด้วยว่าเหตุใดวิดีโอบนแพลตฟอร์ม TikTok ที่มี แฮชแท็ก Free Palestine จึงมีจำนวนมากกว่าคลิปที่มี แฮชแท็ก Stand with Israel ถึง สองล้านเก้าแสน ณ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับอย่างไรก็ตาม TikTok เตือนนะครับว่าการเปรียบเทียบดังกล่าวมีข้อจำกัดอย่างยิ่งในการสะท้อนภาพที่แท้จริงและขาดบริบทรอบข้าง ในขณะเดียวกันนักวิจัยพบว่าคนวัยมิเลเนียลมีความรู้สึกร่วมกับชาวปาเลสไตน์มากขึ้นก่อนวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่มีการโจมตีอิสราเอลโดยฮามาส บริษัท TikTok ชี้ว่าการศึกษาโดย Pew Research จากข้อมูลระหว่างปี สองพันหก และ สองพันสิบหก แสดงให้เห็นว่าคนอายุมากกว่าและไม่ได้เล่น TikTok บ่อยเท่ากับคนกลุ่มมิเลเนียลมักมีความเห็นใจต่ออิสราเอลมากกว่าคนหนุ่มคนสาวนะครับ ท่ามกลางความแตกแยกนี้คนหนุ่มสาวบางกลุ่มมองว่าเป็นบรรยากาศของสังคมที่เปิดให้เกิดการพูดคุยกันมากขึ้นแม็กแคสและฟาริดแอบดิบีผู้ก่อตั้งกลุ่ม Left Middle Right ซึ่งเป็นองค์กรสื่อดิจิทัลของมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันพวกเขานั้นรณรงค์ให้นักศึกษาและคนรุ่นใหม่พยายามแสดงความเห็นที่พวกเขารู้สึกกันจริงๆนะครับแอบดิบีกล่าวว่าคนแต่ละกลุ่มที่เห็นต่างในสงครามครั้งนี้ย่อมมีคนที่มีความคิดรุนแรงอย่างไรก็ตามคนส่วนใหญ่ที่มีความคิดร่วมแล้วก็มีได้รับการหล่อหลอมจากรากเหง้านั้นก็แสดงความคิดของแต่ละคนออกมานะครับ พวกเขาบอกว่าตนนั้นพบว่าถ้าให้ผู้ที่สนับสนุนอิสราเอลและฝ่ายที่เห็นต่างซึ่งสนับสนุนฮามาสได้ออกมาพูดคุยกันที่มหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตันก็จะเข้าใจได้ว่าพวกเขานั้นไม่ได้เกลียดกันและกันครับ
And I'm sure there are people radicalized on both sides, but the majority are just more involved and are ref- more reflective of who they are
แอปดีบีบอกนะ
and
ครับว่าพวกเขาไม่ได้ตั้งแง่กับระบบความ
where their roots are. And if both sides just really sat in a room,
คิดของคนอีกกลุ่มหนึ่งเพียงแต่ ว่าความเป็นตัว
let's say G W for Israel and
ตนของเขา แต่ละฝ่ายปะทะ
Sponge Culture for Palestine,
กันบนเวทีภูมิรัฐศาสตร์โลกเท่านั้น
and they talk for an hour, they realize that like they don't hate each other,
และการพูดคุยลักษณะ
they don't
นี้ อาจเปรียบได้
have an issue with their belief systems, it's a matter of their identities that clash
ว่าเป็นเส้นทางสู่การพัก รบ ของสงครามวาทกรรมที่
in geopolitical space.
ก่อขึ้นบนสังคมออนไลน์แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลและฮามาสนั้นอาจจะยังคงมีปัญหามากมายณเวลานี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณรัตพลสำหรับประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนสนามรบที่เกิดขึ้นบนโลกโซเชียล คือการเปิดวอร์บนโลกโซเชียลเนี่ยแหละให้เป็นบทสนทนาเชิงสร้างสรรค์มากขึ้น แล้วก็
ครับ
เรียกว่าฟังความเห็นความแตกต่างในมุมมองเหล่านี้กันอย่างเข้าใจนะคะเอาละค่ะมาฟังเรื่องราวของสถานการณ์ยูเครนกันบ้างนะคะ เพราะว่าล่าสุดนั้นทางประธานาธิบดียูเครนวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ยกเลิกกำหนดการกล่าวปราศรัยต่อวุฒิสภาสหรัฐเมื่อวันอังคารนะคะท่ามกลางแรงกดดันจากทำเนียบขาวที่ต้องการให้รัฐสภาอเมริกันนั้นสนับสนุนเงินช่วยเหลือชุดใหม่ให้กับยูเครนเพื่อป้องกันการรุกรานของรัสเซีย โดยสวชัคชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐแถลงข่าวในวันอังคารนะคะว่าทางประธานาธิบดียูเครนนั้นติดภารกิจในนาทีสุดท้ายทำให้ไม่สามารถกล่าวปราศรัยต่อวุฒิสภาสหรัฐได้นะคะ โดยรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนพยายามขอเงินสนับสนุนจากสภาคองเกรสเพื่อช่วยยูเครน อิสราเอล และความจำเป็นอื่นๆเป็นมูลค่ารวมเกือบ หนึ่งแสนหกพัน ล้านดอลลาร์ แต่ว่าความช่วยเหลือต่อยูเครนกลายเป็นประเด็นโต้แย้งทางการเมืองหลังจากที่มีนักการเมืองแนวคิดอนุรักษ์นิยมของพรรครีพับลิกันในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐพยายามขัดขวางการส่งความช่วยเหลือชุดใหม่โดยให้เหตุผลว่าไม่ใช่ผลประโยชน์ของสหรัฐค่ะคุณรัตพลคะ
ครับไปกันต่อที่เหตุการณ์เศร้าสลดในประเทศอินโดนีเซียนะครับสืบเนื่องมาจากการระเบิดของภูเขาไฟมาราปีนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดในอินโดนีเซียนั้นเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสอง คน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบศพอีก เก้า ศพในวันอังคารนะครับอับดุลมาลิกหัวหน้าสำนักงานค้นหาและกู้ภัยเมืองปาดังกล่าวกับสื่อ เอ เอฟ พี ว่า เก้า ใน สิบ ของผู้สูญหายถูกพบว่าเสียชีวิตในช่วงบ่ายวันอังคารและกำลังได้รับการเคลื่อนย้ายศพมาแต่ยังคงมีผู้สูญหายอีกหนึ่งคนนะครับภูเขาไฟมาราปีบนเกาะสุมาตรานั้นปะทุขึ้นในวันอาทิตย์ส่งเถ้าถ่านลอยสูง สาม กิโลเมตรปกคลุมไปทั่วบริเวณในขณะที่มีนักปีนเขาในช่วงนั้นถึง เจ็ดสิบห้า คนนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวนะครับเหตุการณ์ความเศร้าสลดนะของจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นในอินโดนีเซียจากเหตุภูเขาไฟระเบิดครับ
ค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ มาเช็คสภาพตลาดหุ้นกันบ้างนะคะ ดาวโจนส์ลบ
ครับ
แปดสิบ จุดค่ะที่ สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า จุด เอส แอนด์ พี ลบ สาม จุดที่ สี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุด NASDAQ บวก สี่สิบสี่ จุดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบ จุด ราคาทองคำลบ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันสามสิบเจ็ด ดอลลาร์กับอีก หกสิบ เซนต์ต่อออนซ์และค่าเงินบาทค่ะ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบห้า บาทกับอีก ยี่สิบหก สตางค์นะคะ มีประเด็นธุรกิจเข้มข้นต้องอัปเดตกันเลยสั้นๆนะคะวันนี้
ใช่ครับข่าวใหญ่จากจีนนะครับบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือทางการเงิน มูดี้ส์ นะครับปรับลดคาดการณ์ภาพรวมความน่าเชื่อถือทางการเงินของรัฐบาลจีนนะครับจากระดับคงที่มาเป็นติดลบนะครับซึ่งเป็นสัญญาณล่าสุดว่ากำลังเกิดความกังวลไปทั่วโลกเกี่ยวกับผลกระทบของหนี้ในรัฐบาลส่วนท้องถิ่นของจีนและวิกฤตตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับแถลงการณ์ของ มูดี้ส์ ในวันอังคารระบุว่าการปรับลดภาพรวมครั้งนี้แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลจีนจำเป็นต้องใช้มาตรการสนับสนุนด้านการเงินต่อรัฐบาลส่วนท้องถิ่นและรัฐวิสาหกิจต่างๆมากขึ้นซึ่งอาจส่งผลในวงกว้างต่อความเข้มแข็งทางการคลังของเศรษฐกิจจีนด้วยนะครับ ทาง มูดี้ส์ นั้นกล่าวว่านอกจากนี้ยังสะท้อนถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของจีนในระยะกลางที่อาจลดลงอย่างต่อเนื่องและการหดตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ การปรับลดภาพรวมโดย มูดี้ส์ ครั้งนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกที่มีต่อจีน นับตั้งแต่มีการปรับลดระดับความน่าเชื่อถือการลงทุนไปอยู่ที่ระดับ เอ วัน เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด หรือเมื่อ หก ปีก่อน จากเหตุผลเรื่องความเสี่ยงของภาคหนี้ที่มาจากรัฐบาล และการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจเช่นกันนะครับ มูดี้ส์ ยังคาดการณ์ด้วยว่ามูลค่าผลผลิตมวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของจีนนั้นอาจจะขยายตัวลดลงไปอยู่ที่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ และ สองพันยี่สิบห้า รวมทั้งอาจจะลดลงไปอยู่ที่ระดับเฉลี่ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ระหว่างปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันสามสิบ อีกด้วยครับ คุณอธิการ
ค่ะไปกันที่อิตาลีนะคะ ลัมโบกินีค่ะผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอิตาลีบรรลุข้อตกลงกับสหภาพแรงงานในยุโรปนะคะในการเสนอแผนการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์ให้กับพนักงานในภาคการผลิตนะคะสหภาพแรงงาน เอฟ ไอ โอ เอ็ม และ เอฟ ไอ เอ็ม เอส ไอ ซี ไอ เอส แอล ระบุว่าข้อตกลงกับ ลัมโบกินี นั้นเป็นดีลแห่งประวัติศาสตร์ค่ะเพราะว่าเป็นบริษัทยานยนต์แห่งแรกในยุโรปที่ประสบความสำเร็จในการลดชั่วโมงการทำงานให้กับพนักงานอย่างมีนัยสำคัญโดยไม่ได้ปรับลดค่าจ้างแต่ว่าเลือกที่จะเพิ่มค่าแรงขึ้นมาซะอีกนะคะโดยแผนการทำงาน สี่ วันต่อสัปดาห์นั้นมีการปรับใช้ในหลายประเทศทั่วยุโรปค่ะอย่างเช่นกรณีของอังกฤษที่พบว่าพนักงานจะทำงานได้มากขึ้นในเวลาการทำงานที่ลดลงการจ้างงานและรักษาพนักงานที่อยู่กับองค์กรต่อไปก็จะปรับตัวดีขึ้นขณะที่การลาป่วยของพนักงานก็จะลดลงไปด้วยนะคะคุณรัตพลคะ
ครับมาที่เรื่องของเด็กวัยรุ่นกันบ้างนะครับเป็นข่าวการศึกษาครับคุณผู้ชมทักษะการอ่านแล้วก็ทักษะคณิตศาสตร์ของวัยรุ่นทั่วโลกนะครับลดลงสู่จุดต่ำสุดในรอบกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ปีนี่เป็นการสำรวจของ โอ อี ซี ดี นะครับการสำรวจมาตรฐานการเรียนรู้ของวัยรุ่นทั่วโลกชี้นะครับว่าทักษะด้านคณิตศาสตร์และทักษะการอ่านของวัยรุ่นอายุ สิบห้า ปีในหลายสิบประเทศทั่วโลกลดลงอยู่ที่ระดับต่ำสุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ รายงานที่จัดทำโดยองค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี เปิดเผยในวันอังคารนะครับชี้ว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ทำให้โรงเรียนหลายแห่งนั้นต้องปิดการเรียนการสอนเป็นเวลาหลายวันนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาเท่านั้นนะครับ โอ อี ซี ดี ระบุว่าจากการทดสอบระดับความรู้ทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และการอ่านของเด็กวัยเรียน สิบห้า ปีเกือบ เจ็ดแสน คนในประเทศสมาชิก โอ อี ซี ดี สามสิบแปด ประเทศและประเทศที่ไม่ใช่สมาชิกอีก สี่สิบสี่ ประเทศโดยใช้เวลารวม สอง ชั่วโมงเมื่อปีที่แล้วพบว่าระดับความรู้ดังกล่าวลดลงมากที่สุดเท่าที่เคยมีการทดสอบลักษณะนี้นี้มาตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ เมื่อเปรียบเทียบการทดสอบครั้งที่แล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด พบว่าทักษะการอ่านของนักเรียนลดลงราว สิบ จุดโดยเฉลี่ยและทักษะด้านคณิตศาสตร์ลดลงราว สิบห้า จุดซึ่งเทียบกับการสูญเสียเวลาการเรียนรู้ไปถึง เก้า เดือนเลยนะครับที่ผ่านมาการทดสอบของ โอ อี ซี ดี นั้นถูกนำไปใช้ในการจัดทำนโยบายการศึกษาของหลายประเทศโดยการทดสอบครั้งล่าสุดพบว่า วัยรุ่นราวหนึ่งในสี่มีคะแนนด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และการอ่านในระดับต่ำซึ่งหมายความว่าไม่สามารถถอดสมการคณิตศาสตร์หรือถอดความหมายของสิ่งที่อ่านแบบง่ายๆได้นะครับ เจ้าหน้าที่ของ โอ อี ซี ดี กล่าวนะครับว่าโควิดนั้นอาจจะมีส่วนในเรื่องนี้แต่อย่าไปให้ค่าโควิดมากเกินไปนะครับบอกว่ามีปัจจัยเชิงโครงสร้างอื่นๆและอาจถือว่าเป็นผลกระทบในระยะยาวต่อระบบการศึกษาที่ผู้จัดทำนโยบายควรนำไปพิจารณาอย่างจริงจัง โอ อี ซี ดี เปิดเผยนะครับว่าแม้ครึ่งหนึ่งของวัยรุ่น แปดสิบเอ็ด ประเทศที่ทำการสำรวจในครั้งนี้ล้วนมีผลคะแนนลดลงแต่เยอรมนี ไอซ์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ และนอร์เวย์คือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วที่มีคะแนนด้านคณิตศาสตร์ลดลงมากที่สุดครับรายงานครั้งนี้พบด้วยว่า ผลคะแนนที่ต่ำอาจเชื่อมโยงกับอัตราการใช้โทรศัพท์มือถือในระดับที่สูงรวมทั้งเชื่อมโยงกับปัญหาการขาดแคลนครู ในทางกลับกันนะครับประเทศที่สามารถจัดการทรัพยากรพิเศษเพื่อสนับสนุนให้คนทำงานเป็นครูในช่วงการระบาดของโควิดได้นั้นมักมีคะแนนทดสอบดีกว่าครับคุณธิการ
ค่ะ
โอ อี ซี ดี ระบุครับว่าสิงคโปร์คือประเทศที่นักเรียนมีผลการทดสอบดีที่สุดในวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และการอ่านโดยมีคะแนนเฉลี่ยนำหน้าประเทศอื่นๆราว สามถึงห้า ปีเลยทีเดียวนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับค่าเฉลี่ยคะแนนลดลงจากปี สองพันสิบแปด ทั้ง สาม ด้านคือการอ่านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์และมีคะแนนรวมนั้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั้ง สาม ด้านของ โอ อี ซี ดี ครับ
เป็นประเด็นการศึกษาที่น่าสนใจนะคะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตัน ช่วงหน้ามีเรื่องราวทางการแพทย์รออยู่ค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
ทีมแพทย์ในสวิตเซอร์แลนด์พัฒนาเทคโนโลยีผ่าตัดปลูกถ่ายประสาทเทียมในผู้ป่วยพาร์กินสันให้กลับมาขยับเขยื้อนร่างกายได้นะคะ ซึ่งคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยมีรายงานเรื่องนี้จากรอยเตอร์มาถ่ายทอดเสนอค่ะ
มาร์โกติเย่วัย หกสิบสาม ปี ชาวเมืองบอร์โด ประเทศฝรั่งเศส ที่ป่วยด้วยโรคพาร์กินสันเป็นระยะเวลานาน และต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้าน เมื่อเร็วๆนี้เขาเป็นผู้ป่วยรายแรกที่ได้รับการฝังอุปกรณ์ซึ่งออกแบบโดยการแพทย์สวิสที่ช่วยพัฒนาการเดินของเขาได้อย่างมาก การผ่าตัดปลูกถ่ายประสาทเทียมดังกล่าวเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโลซานหรือว่า ซี เอช ยู วี เป็นการใช้สื่อนำไฟฟ้าไปติดตั้งไว้ที่ไขสันหลังของผู้ป่วย และเมื่อใช้งานร่วมกับเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าบริเวณผิวหนังที่ช่องท้อง อุปกรณ์นี้จะกระตุ้นไขสันหลังเพื่อส่งสัญญาณให้กล้ามเนื้อขาทำงาน
Il y a deux ans, presque jour pour jour, je me
โกติเย่กล่าวว่ามันได้เปลี่ยนชีวิตของเขา เพราะตอนนี้เขาสามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้แล้ว และเสริมว่าตัวของเขาสามารถออกจากบ้านไปทำธุระ และยังใช้เท้าเดินเองด้วย โรคพาร์กินสันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมทางระบบประสาท โดยมีอาการต่างๆ อย่างเช่นอาการสั่น อาการตึง รวมถึงความยากลำบากในการรักษาสมดุลและสั่งการร่างกาย องค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ระบุว่าในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยโรคพาร์กินสันเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า ในปี สองพันสิบเก้า ประมาณการตัวเลขผู้ป่วยทั่วโลกที่มีอาการดังกล่าวอยู่ที่มากกว่า แปดจุดห้า ล้านคน
The technology is a neurostimulator.
นายแพทย์เกรกัวคูทีน อาจารย์ด้านประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัย Swiss Federal Institute of Technology Lausanne หรือว่า อี พี เอฟ แอล มหาวิทยาลัยโลซาน และโรงพยาบาล ซี เอช ยู วี หนึ่งในแพทย์ที่เป็นหัวหน้าของโครงการนี้ กล่าวว่าคลื่นไฟฟ้าที่ส่งไปยังไขสันหลังของผู้ป่วยอย่างโกติเย่ทำให้เขาเดินได้เหมือนกับตอนที่ไม่ได้ป่วยนายแพทย์คูทีนยังแสดงความมั่นใจว่าจะมีคนจำนวนมากที่ได้ประโยชน์จากการรักษานี้ ผลการวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Medicine เมื่อเร็วๆนี้ได้รับการศึกษาโดยทีมของนายแพทย์คูทีน จากศูนย์วิจัยนูโลรีสโต ชี้ว่าเทคโนโลยีข้างต้นสามารถนำมาใช้งานได้อย่างแพร่หลายในกลุ่มผู้ป่วยโรคพาร์กินสันขั้นรุนแรง ที่ส่วนใหญ่เผชิญกับปัญหาควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย เดฟ มาเวอร์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Onward Medical ซึ่งเป็นผู้ออกแบบอุปกรณ์ปลูกถ่ายสำหรับผู้ป่วยโรคพาร์กินสัน อธิบายว่าแม้อุปกรณ์นี้จะคล้ายกับเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบฝัง และอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับจัดการความเจ็บปวด แต่ความพิเศษของเทคโนโลยีนี้ คือมันสามารถกำหนดเป้าหมายไปยังไขสันหลังได้ ทั้งในรูปแบบเฉพาะเจาะจง และในรูปแบบที่ยืดหยุ่นได้
So for the healthcare system, it will look and feel familiar.
ในทัศนะของมาเวอร์เขามองว่าในระบบการดูแลสุขภาพ อุปกรณ์นี้อาจจะดูไม่แตกต่างมากนัก อย่างไรก็ดีมันเป็นอุปกรณ์ช่วยบำบัดที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โจเซลินโบช ศัลยแพทย์ระบบประสาทผู้ทำการผ่าตัดให้กับโกติเย่และเป็นผู้อำนวยการร่วมของศูนย์นูโลรีสโต กล่าวว่าจากการรักษาด้วยวิธีดังกล่าว หากผู้ป่วยโรคพาร์กินสันมั่นใจเพิ่มขึ้น สามารถออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านที่มีสังคมที่ดีขึ้น ทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น มันจะช่วยอย่างมากต่อการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงคุณภาพชีวิตของพวกเขา ตามรายงานชี้นะครับว่าทีมของนายแพทย์คูทีนวางแผนที่จะทำการวิจัยทดลองทางคลินิกกับผู้ป่วยใหม่อีกจำนวนหกรายในปีหน้า ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันค่ะส่งท้ายวันนี้นะคะ วิกิพีเดียสารานุกรมเนื้อหาเสรี เปิดเผยนะคะว่าบทความที่เกี่ยวข้องกับ ChatGPT ค่ะ ขึ้นแท่นเนื้อหาที่ได้รับการค้นหามากที่สุดประจำปีนี้ ส่วนอันดับสองนะคะเป็นรายชื่อบุคคลที่มีชื่อเสียงแต่ว่าล่วงลับในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ อันดับสาม และอันดับสี่ เกี่ยวข้องกับการแข่งขันคริกเก็ตนะคะ แล้วก็อันดับห้าค่ะเป็นภาพยนตร์ Oppenheimer นะคะ และที่จบไปค่ะคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัตพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนีธิกาญจน์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณธีรรัตน์
โอ้วันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจ การเรียนรู้ความสามารถทักษะที่ถดถอยลงหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่น่าสนใจมาก คงเป็นประเด็นของทั่วโลกตามที่ โอ อี ซี ดี บอกนะคะ แต่น่าสนใจตรงที่ตรงที่สิงคโปร์สามารถที่จะทำให้ครูดูแลการเรียนการสอนและมีคะแนนคณิตศาสตร์สูงกว่าประเทศอื่นๆอย่างชัดเจนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ทั้งสามทักษะเลยครับ ทั้งเลขวิทย์แล้วก็การอ่านนะ แล้วเขาบอกว่าพบความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างประเทศที่ทุ่มทรัพยากรช่วยให้นักเรียนเนี่ยเรียนได้ดีในช่วงที่โควิด
อืม
ขณะที่บางประเทศอาจจะขาดทรัพยากรหรือว่าไม่ได้เห็นความสำคัญช่วงการช่วงที่การศึกษาของเด็กเนี่ยได้รับความขาดช่วงในช่วงโควิด
อืม
สิบเก้า เนี่ยประเทศเหล่านั้นจะสู้ประเทศที่ทุ่มทรัพยากรในช่วงโควิดไม่ได้
ค่ะ
ซึ่งในเอเชียนะฮะเขาบอกว่าอันดับต้นๆเนี่ยมีสิงคโปร์มาเก๊าไต้หวันฮ่องกงญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ทำคะแนนสูงในวิชาเลขวิทยาศาสตร์แต่ว่าการอ่านเขาบอกว่าไอร์แลนด์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และไต้หวันทำคะแนนได้ดีที่สุดครับ
อืม น่าสนใจมาก ชื่นใจกับความทุ่มเทที่ถูกทางนะคะ
ค่ะ
บางทีความทุ่มเทบางเรื่องแต่ไม่ได้มีตัวช่วยหรือทรัพยากรบุคคลอาจจะไม่ได้ช่วยเนี่ยก็เรียนเห็นสิงคโปร์เวลาที่จะรับสมัครครูเข้าไปเนี่ยเขาจะมีการเชิญชวนจูงใจให้คนที่เรียนดีเป็นนักเรียนระดับท็อประดับครีมเนี่ยไปสมัครเป็นอาชีพครูอยู่ในวิชาชีพครูเนี่ยแน่แน่ใจข้อมูลตรงนี้ยังอัปเดตไหมก่อนหน้านี้ได้เห็นในการทำให้ครูเขามีคุณภาพเนี่ยใช้วิธีการเหล่านี้คุณรัตพลคุณนีธิการ
อืม ครับ
จริงๆนี่เรื่องของเอ่อแรงจูงใจในการที่จะผลักดันให้คนที่มีความรู้ระดับหัวกะทิมาเอ่อผันตัวมาในแวดวงการศึกษาเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางที่เอ่อผู้กำหนดนโยบายต้องใส่ใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าทาง โอ อี ซี ดี ย้ำแล้วย้ำอีกว่าจริงๆเนี่ยอย่าโทษโควิดอย่างเดียวควรจะโทษระบบโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็งบประมาณที่ต้องเข้ามาทุ่มสรรพกำลังอย่างเต็มที่เพื่อพัฒนาการศึกษาตั้งแต่ระดับบุคลากรไปเลยค่ะ
ครับนี่พูดอย่างนี้ได้ไหมว่า
ค่ะ
คนที่แม้จะอยู่ในช่วงที่โควิดเนี่ยทำให้การศึกษามาสายแต่ว่าถ้ามีคุณแม่เป็นครูคุณพ่อเป็นครูเนี่ย <laughs> ก็จะช่วยดูแลได้ดีอันนี้ผมเห็นกับเพื่อนหลายๆคนนะที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นที่เป็นครูของลูกๆเนี่ยสามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีความสนใจการเรียนแล้วก็การศึกษาความเพิ่มพูนความรู้ของเขาเนี่ยไม่ได้ขาดช่วงในช่วงโควิด
อืม
สิบเก้า ครับ
โอ้คุณแม่คุณพ่อนี่ต้องทำหน้าที่หลายอย่างนอกจากเป็นครูคนแรก